ประตูบานเลื่อนคิดราคายังไง มีราคาเท่าไหร่บ้าง ประตูรูปแบบเลื่อนออกด้านข้าง แบรนด์ Vignet เรานั้นจะมีด้วยกัน ห้า รูปแบบคือ บานเลื่อนเดี่ยวบวกช่องแสงข้างติดตาย บานเลื่อนสลับ แบบบานเลื่อนสามบาน สี่บานมีบานตายซ้ายขวา และหกบานมีบานตายมุมซ้ายขวา เป็นรูปแบบที่นิยมมาก เพราะราคาที่ไม่แพงกว่าบานเปิด หากเทียบขนาดพื้นที่ที่เท่ากันแล้ว แล้วประตูกระจกบานเลื่อนมีราคาเท่าไหร่บ้าง คิดราคายังไง ในกรณีคิดราคาของเรานั้น เบื้องต้นจะคิดราคาต่อตารางเมตรครับ จะอยู่ที่ตารางเมตรละ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาทต่อตารางเมตร โดยจะมีราคาขั้นต่ำต่อรูปแบบ เช่น ประตูบานเลื่อนเดี่ยว ประตูบานเลื่อนสลับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บานเลื่อนสามบาน บานเลื่อนสี่บาน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท และรูปแบบบานเลื่อนหกบาน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ที่กล่าวมานั้นเป็นแค่ราคาเบื้องต้นนะครับ สินค้าของเราเป็นรูปแบบสั่งผลิตตามขนาดหน้างานจริง ขั้นตอนแรกสามารถส่งแบบหรือขนาดเพื่อประเมินราคาที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ Vignet หรือติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด ห้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ได้เช่นกันครับ